ครับมาถึงบ้านก็นี่ครับป.ทมอยิมนี่ต้องนวดนะครับ ไม่นวดไปขายของไม่ได้
ต้องนวดเอาแรงก่อน
อันนี้ อะไรนะคุณหมอมาจากที่ไหนครับ
บ้านขมอนี่แหละ
บ้านทมอนี่นะ
จ้า ป้าสิทธิ์นี่แหละ
อ๋อครับ โอ้มาถึงก็มีการนวดด้วยนะครับ วันนี้มาดูต้นไม้เท่าแก่
ได้ดูการนวดด้วย
ดูนวดด้วยเอาเข้าไป โอ้นวดแบบนี้เขาเรียกนวดแก้อะไรครับ
นวดผ่อนคลาย
แบบนี้นวดผ่อนคลาย
จ้า
โหน่าดูมาก โอ้ตรงทีบนี้ผมขอทีบได้ไหมเนี่ย
โอ้โอเค ผมยังมีชีวิตอีกยาวไกล
<laughs>
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไอ้ท่าถีบนี้ผมขอถีบได้ไหม
มันยอดมาก
โอเคน้ำในตู้เย็นเปิดตัวเองเลยเด้อ
ครับ น้ำไม่หวานไม่กินครับ
โอ้มีหวานก็มีน้ำผึ้งก็มีอยู่
โอ้
น้ำตาลก็มี
<laughs> น้ำตาลต้องปี๊บครับ นี่ครับมาถึงก็มาเจอการนวดพอดีครับขอดูหน่อย
อยากนวดก็เชิญได้นะคะ
ที่ไหนครับ เรียกไปนวดตามบ้านได้ไหมหรือว่าต้องมา
มีใบประกอบการ
มีใบประกอบการเรียบร้อย
ตัวนี้ ไปประเทศนอกมาแล้ว
อ๋อ
เรียนมาเลย
อันนี้เรียนมา โอ้นี่ครับมาเจอวิธีการนวดแบบนี้ครับสุดยอด โอ้ยเบาไปครับเบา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 มากเลย
ได้
ผมขอทำเองได้ไหมเนี่ย เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ย
Smiling little boy,
เดี๋ยว
jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true.
ทำไม ในรูปดูดีกว่าเยอะเลยเนี่ย วาดตอนไหนเนี่ย
It might be your good time. Pumpkin sweet cake, cookie friends. Well, this is my place for you. Still I remember and still your December. 'Cause I found Mr. Wonderful.